สวัสดีครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ เสียงเจี๊ยวจ้าวหน่อยพอดีวันนี้ออกมาไลฟ์นอกสถานที่นะครับ แล้วก็ไลฟ์กับพี่ๆน้องๆพวกเราเนี่ยครับพอดีผมมีนัดประชุม ถ้าไม่นัดวันอาทิตย์เนี่ยก็คิดว่า เราก็คงหาเวลาที่สะดวกกว่านี้ไม่ได้ ช่วงนี้ภารกิจของนักบัญชีก็ยุ่งนะครับ ในเรื่องของการปิดงบ วันนี้เราอยากจะมาคุยนะครับไหนๆเรื่องปิดงบแล้วเนี่ยจะมาคุยในเรื่องของความเสี่ยงที่จะถูกสรรพากรตรวจสอบนะครับ จากการ ออกงบการเงินของพวกเราเองนะครับ หลายผู้ประกอบการเนี่ยเป็นกังวลนะครับกับการที่ถูกเจ้าหน้าที่หรือว่ากรมสรรพากรเนี่ยเข้าตรวจสอบนะครับ การตรวจสอบของกรมสรรพากรเนี่ยก็จะมีสามลักษณะ ลักษณะแรกเขาเรียกว่าตรวจสภาพกิจการนะครับ ซึ่งก็เกิดจากกิจการที่เปิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาก็จะเข้ามาวิเคราะห์แนะนำนะครับว่าธุรกิจคุณประกอบธุรกิจประเภทไหนนะครับ ซื้อมาขายไปก็ต้องมีเรื่องของสินค้าคงเหลือไหมนะครับ การจัดทำสต็อกเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของธุรกิจที่เป็นการผลิตนะครับ ก็เป็นเรื่องของสูตรการผลิตเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่านั่นก็คือต้นน้ำของเอกสารทางด้านต้นทุนนะครับ ซึ่งก็ผู้ประกอบการก็ผิดพลาดกันเยอะนะครับ หรือว่าจะเป็นการธุรกิจที่ให้บริการก็จะมีการแนะนำจากเจ้าหน้าที่ว่าควรจะมีการทำสัญญา มีการติดอากรสแตมป์เป็นต้นนะครับ นี่คือการตรวจสภาพกิจการ หรือว่าการเข้าพบเจ้าหน้าที่ จากกรมสรรพากรสู่ผู้ประกอบการนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือว่าวิเคราะห์พฤติกรรมความเสี่ยง อันนี้ก็น่าจะกังวลกว่ากรณีแรกนะครับ วิเคราะห์พฤติกรรมความเสี่ยงเนี่ยก็เกิดจากการใช้ Data Analytics นะครับ มาวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลนะครับของกลุ่มธุรกิจประเภทเดียวกัน อุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ เพื่อหาค่าที่ผิดปกติ ซึ่งกรมสรรพากรเนี่ยเขาจะมีข้อมูลเหล่านี้อยู่เยอะนะครับ ในแวดวงของธุรกิจกลุ่มเดียวกันนะครับ ว่ารายได้คุณต่ำไปไหมนะครับสำหรับธุรกิจประเภทเดียวกัน หรือค่าใช้จ่ายสูงเกินไป หรือกำไรคุณเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ที่ธุรกิจเขาพึงปฏิบัติกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นการวิเคราะห์พฤติกรรมความเสี่ยงที่ทุกวันนี้นะครับสรรพากรค่อนข้างจะมีความแม่นยำแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นพวกเรานักบัญชีหรือผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนการตรวจสอบจากกรมสรรพากรในกรณีที่สามเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการประเมินความเสี่ยงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เกณฑ์ที่กรมสรรพากรเขาประกาศออกมาเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาจะดูจากอะไรครับ ก็ดูจากแบบที่กิจการเนี่ยนะครับเป็นคนส่งให้กับสรรพากรเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบภงดห้าสิบที่เราเป็นคนยื่นนะครับ แบบภงดสามภงดห้าสามภพสามสิบซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผู้ประกอบการเองนักบัญชีเองเนี่ยเป็นคนล้วนแต่ทำข้อมูลให้กับกรมสรรพากรทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นต้นเหตุให้เราถูกสรรพากรตรวจสอบ ฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ถามว่าสรรพากรตรวจจากอะไรนะครับ นอกจากตรวจจากแบบแล้วเนี่ยยังดูจากข้อมูลอื่นอีก เช่นเปรียบเทียบเรื่องการใช้ไฟฟ้า การใช้ประปาว่าคุณผลิตเยอะขนาดนี้ทำไมยอดขายน้อย นะครับหรือถ้าคุณเป็นธุรกิจอพาร์ตเมนต์ห้องพักโรงแรมเนี่ยคุณบอกว่ามีคนมาพักน้อยแต่การใช้ไฟใช้น้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นตัวยืนยันนะครับว่าธุรกิจคุณเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับฉะนั้นอันนี้ก็มาเตือนกันก่อนนะครับพวกเราในฐานะที่เป็นนักบัญชีดูแลผู้ประกอบการนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงความเสี่ยงนะครับเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องในสิบความเสี่ยงที่สรรพากรประกาศอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นประเด็นความเสี่ยงที่นักบัญชีหรือผู้ประกอบการเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับก็คือเจ้าหนี้เงินยืมกรรมการนะครับว่าความเสี่ยงในการถูกประเมินจากเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงอยู่ถ้าเรามีงบเหล่านี้ซึ่งผมบอกแล้วว่าเกณฑ์ในการตรวจสอบประเภทที่สามเนี่ยก็เกิดจากสิ่งที่เราทำเนี่ยแล้วส่งให้สรรพากรเขาจะมาก็มาตรวจจากงบที่เราทำนั่นแหละนะครับผูกมัดตัวเราเองฉะนั้นการออกงบเนี่ยก็ต้องดูให้ดีว่า หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเจ้าหนี้เงินยืมกรรมการเนี่ยเรามีเยอะเกินไปไหม นะครับแล้วถ้ามีเยอะเกินไปเนี่ยจะแก้ไขอย่างไรดีนะครับวันนี้เรามาดูก่อนว่าเงินยืมกรรมการเนี่ยนะครับเจ้าหนี้เงินยืมกรรมการเนี่ยในมุมเจ้าหนี้นะครับหนี้สินเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง นะครับแล้วทำไมสรรพากรก็ถึงจะบอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้ฉันจะมาตรวจเธอนะฉันจะมาดูความเสี่ยงเธอว่าทำไมเธอถึงมีเจ้าหนี้กรรมการเยอะ เรามาดูว่ามุมสรรพากรทำไมเขาถึงเพ่งเล็งกรณีนี้นะครับเขามองว่ากรณีนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากกิจการเนี่ยบันทึกรายได้ไว้ไม่ครบถ้วนมันก็เลยไปโผล่ที่เจ้าหนี้กรรมการแทนที่เราจะบันทึกเป็นรายได้เราก็จะไปบันทึกเป็นเจ้าหนี้กรรมการเพราะเงินมันเข้ากิจการแต่เราไม่ยอมขายไม่ยอมออกบิลนะครับสิ่งที่ตามมาเมื่อบันทึกไว้ไม่ครบถ้วนเกิดอะไรขึ้นก็คือการขายนอกระบบ นะครับไม่บันทึกการขายนะครับแทนที่จะบันทึกรายได้จากการขายก็บันทึกเจ้าหนี้แทน นะครับฉะนั้นสิ่งที่กระทบต่อมาถ้าเกิดว่าสรรพากรใช้ดุลพินิจหรือสิ่งที่เขาบอกว่า เกณฑ์ที่คุณควรจะต้องเป็นรายได้แล้วคุณไม่เป็นรายได้ไปลงเป็นเจ้าหนี้กรรมการเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือรายได้ของนิติบุคคลเนี่ยจะเพิ่มขึ้น นะครับนั่นหมายความว่าคุณก็ต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปเสียภาษีนิติบุคคลเพิ่มขึ้นแล้วถ้าธุรกิจนั้นเนี่ยเป็นธุรกิจที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยแสดงว่ายอดขายที่เพิ่มขึ้นคุณก็ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะไอ้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้นอกจากจะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีเบี้ยปรับและเงินเพิ่มอีกนั่นคือสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องระวังนะครับว่ามุมของเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหนี้กรรมการคุณเยอะๆเนี่ยนะครับก็เกิดจากการที่คุณไม่บันทึกยอดขายเต็มจำนวนนะครับฉะนั้นการตรวจสอบเจ้าหน้าที่นอกจากจะไปตรวจสอบพฤติกรรมต่างๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะสุ่มตรวจในเรื่องของสินค้าคงเหลือนะครับว่าถ้าคุณไปตรวจสินค้าคงเหลือแล้วเนี่ยปรากฏไม่ตรงกับบัญชีมีมากเกินไปน้อยเกินไปก็อาจจะเข้าเกณฑ์ความเสี่ยงที่เขาตั้งข้อสังเกตไว้ นะครับฉะนั้นการจะมีเจ้าหนี้กรรมการเนี่ยนะครับแล้วไม่มีความเสี่ยงนั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับในการยืมเงินของกรรมการเช่นมีการโอนเงินเข้าบัญชีของบริษัทจากกรรมการ นะครับมีสัญญากู้ยืมเงินระหว่างกันเป็นต้นนะครับหรือว่ามีหลักฐานการที่กรรมการเนี่ยจ่ายเงินค่าสินค้าแทนบริษัทนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาว่าไอ้รายได้ที่เป็นเจ้าหนี้กรรมการเนี่ยมันไม่ใช่เป็นรายได้นะมันเป็นเจ้าหนี้กรรมการจริงๆเรามีเอกสารไว้ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้อง นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นมาเนี่ยถามว่าแล้วจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับหลายคนนะครับหรือหลายงบการเงินที่ผมได้ตรวจสอบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามันก็อยู่ในสิบความเสี่ยงที่เขาว่านี้จริงๆนะครับฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเจ้าหนี้เงินยืมกรรมการที่มันเยอะขนาดนี้เนี่ยนะครับกรณีแรกเลยเขาบอกว่าก็ทำให้กรรมการยกหนี้ให้กับบริษัทสินะครับมันก็ได้ล้างเจ้าหนี้กรรมการออกนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องวิธีหนึ่งนะครับแต่เราต้องพึงระมัดระวังไว้ว่าถ้าเราแก้ไขปัญหาแบบนี้เนี่ยนะครับ เวลาเราบันทึกบัญชีเนี่ยเราก็จะบันทึกล้างเจ้าหนี้กรรมการออกนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ไปเครดิตรายได้จากการปลดหนี้ นะครับนั่นหมายความว่ารายได้เรามากขึ้นรายได้ส่วนนี้จะต้องนำไปเสียภาษีนิติบุคคลด้วย นะครับถือว่าเป็นรายได้ของกิจการอย่างหนึ่งนะครับฉะนั้น ถ้าคุณจะแก้ไขด้วยการยกหนี้นะครับให้กับบริษัทโดยกรรมการยกหนี้ให้เนี่ย ต้องไปดูก่อนว่ากิจการของลูกค้ากิจการของผู้ประกอบการเนี่ยเหมาะสมไหมกับการปรับปรุงลักษณะแบบนี้แก้ไขปัญหาแบบนี้เพราะว่าหากกิจการนั้นมีกำไร คุณก็ต้องเสียภาษีเพิ่มเลยนะเพราะรายได้ที่คุณได้จากการปลดหนี้ถือเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของนิติบุคคลแล้วคุณก็ต้องเสียภาษีด้วยนะครับฉะนั้นวิธีนี้ถ้าจะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีนี้เนี่ย นะอยากจะแนะนำว่าไปดูว่าเรามีงบนะครับกำไรขาดทุนย้อนหลังสะสมมาเนี่ยห้าปีย้อนหลังไหมถ้ามันมีขาดทุนสะสมมาเนี่ย ต่อให้เรามีรายได้เราก็ไปหักขาดทุนสะสมก็จะพอแก้ไขปัญหาในเรื่องของเจ้าหนี้กรรมการกรณีแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นมีกำไรเนี่ยคุณก็ต้องทำใจว่าคุณจะต้องเสียภาษีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นภาษีอัตราปกตินะ ทีนี้ถ้าแก้ไขปัญหาวิธีแรกไม่ได้เพราะว่าต้องเสียภาษีเยอะก็ลองดูวิธีที่สองว่าเราจะแก้ไขปัญหาโดยการเพิ่มทุนโดยการแปลงหนี้เป็นทุน นะครับหลายคนบอกอาจารย์แล้วแปลงหนี้เป็นทุนเนี่ยจะได้จริงเหรอนะครับการแปลงหนี้เป็นทุนเนี่ยถ้าเป็น บริษัทมหาชนจำกัดเนี่ยมันสามารถที่จะแปลงหนี้เป็นทุนได้แต่ถ้าเป็นบริษัทจำกัดเนี่ยนะครับกฎหมายห้ามทำการแปลงหนี้เป็นทุนฉะนั้นถ้าคุณจะเพิ่มทุนด้วยวิธีนี้เนี่ยคุณจะต้องมีการรับเงินเข้ามาก่อนแล้วเอาเงินนั้นไปจ่ายกรรมการนะครับก็ต้องเป็นเทคนิคในทางบัญชีอีกทางหนึ่งนะครับเอาเงินเข้ามาก่อน นะนั่นคือวิธีแก้ปัญหาหรือวิธีแก้ปัญหาอันดับที่สามก็คือว่าไปทำหลักฐานที่เรามีการกู้ยืมจริงๆนะครับขึ้นมานะครับว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทเอาไปใช้ในกิจกรรมอะไรนะครับแล้วเราก็สามารถทำรายงานการประชุมว่าทุกครั้งที่จะ เอาเงินกรรมการเข้ามาเนี่ยนะครับเราทำวาระการประชุมว่าเหตุผลที่เอาเงินเข้ามาเพราะต้องการซื้อสินค้าเพราะต้องการขยายกิจการและเราไม่ได้กู้แบงก์เราต้องกู้กรรมการเพราะหนึ่งไม่เสียดอกเบี้ยหรือดอกเบี้ยต่ำกว่าราคาตลาดอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นสามวิธีที่จะแก้ไขปัญหานี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันแบบเร็วๆแบบนี้นะครับเนื่องจากวันนี้ผมอยู่นอกสถานที่อาจจะภาพหรือเสียงเนี่ยนะครับอาจจะไม่ชัดนะครับหรืออาจจะไม่ดีเท่ากับที่ผมไลฟ์อยู่ที่ห้องของผมนะครับหรือออฟฟิศผมเนี่ยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่จะมาพูดวันนี้ว่าความเสี่ยงนะครับหนึ่งในสิบความเสี่ยงวันนี้เรามาคุยกันเรื่องความเสี่ยงของเรื่องเงินยืมกรรมการนะครับและวิธีการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังถามเข้ามาได้เราก็จะไลฟ์กันอยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้ก็ขอสักครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะเดี๋ยวผมก็มีประชุมต่อวันนี้เรานั่งกันที่ร้านอาหารไหตี้เหลานะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมก็มีการประชุมและวันนี้อยู่ในห้องประชุมนะครับกำลังทานอาหารกันอยู่ทุกคนก็ปิดเสียงอยู่นะครับอ่าวันนี้มีคำถามมาจากคุณแอนเหมือนกันนะครับเรื่องของการกู้ยืมกรรมการนะครับก็บอกว่าอาจารย์คะกรรมการเนี่ยกู้ยืมเงินจากธนาคารมาให้บริษัทใช้ดำเนินการเพราะว่าบริษัทเนี่ยไม่มีเครดิตพอนะครับ ถามว่ากรณีแบบนี้เนี่ย เวลาบริษัทจ่ายให้กรรมการเนี่ยกรรมการจะต้องถือเป็นรายได้ไหม นะครับแล้วเวลากรรม แล้วกรรมการต้องไปจ่ายดอกเบี้ยให้แบงค์ด้วยเพราะว่ากรรมการเองเนี่ยนะครับ ไปกู้เงินจากแบงค์มาเพื่อใช้ในบริษัทฉะนั้นเวลาบริษัทจ่ายเนี่ยต้องจ่ายให้กรรมการก่อนต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กรรมการก่อน นะครับฉะนั้นถ้าบริษัทต้องจ่ายดอกเบี้ยกรรมการเนี่ยถามว่าต้องถูกหักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นดอกเบี้ยไหมก็ต้องตอบว่าถูกหักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยฉะนั้นกรณีแบบนี้เนี่ยมันทำให้ ภาระ ค่าใช้จ่ายของบริษัทเนี่ยมีสูงเกินความจำเป็นนะครับซึ่งก็ มีหลายๆกิจการนะครับที่เจ้าของบริษัทเนี่ยมีเครดิตดีมากกว่าบริษัทเพราะว่าถ้าให้บริษัทไปกู้เนี่ยแบงค์ไม่ปล่อยนะครับแต่กรรมการไปกู้เนี่ยแบงค์ปล่อย นะครับฉะนั้นหลายคนก็เลยกรรมการเนี่ยไปกู้เงินมาแล้วเอามาใช้ในกิจการงานของบริษัท นะครับถ้ากรณีแบบนี้เนี่ย ถ้าเราไม่วางแผนให้ดีนะครับนอกจากกรรมการจะต้องถือเป็นรายได้เอาไปรวมเป็นรายได้ในภงดเก้าสิบแล้วเนี่ยบริษัทเวลาจ่ายดอกเบี้ยก็หักไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมกรรมการต้องไปเสียภาษีธุรกิจเฉพาะด้วย นะครับถามว่าวิธีแก้ไขปัญหากรณีที่บริษัทยังไม่มีเครดิตแล้วให้กรรมการไปกู้มาใช้ในนามบริษัทเนี่ยนะครับมันก็ง่ายนิดเดียวเองนะครับหนึ่งก็คือว่านะครับให้ผู้ประกอบการเนี่ย ประชุมบริษัทขึ้นมานะครับแล้วก็มีมติที่ประชุมมอบหมายให้กรรมการนะครับเช่นนายจอมที่เป็นกรรมการเนี่ย นะครับกู้เงินมาใช้ในกิจการของบริษัท สมมุติผมไปกู้มาสิบล้านเพื่อมาก่อสร้างบริษัทหรือมาใช้จ่ายในบริษัทเนี่ย ก็ทำมติที่ประชุมเลยแล้วผมก็ไปกู้แบงก์ในนามส่วนตัวแล้วก็เอาเงินที่ได้เนี่ยแบงก์ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีผมนะครับแล้วผมก็โอนเงินสิบล้านเนี่ยให้กับบริษัทโดยตรงนะครับฉะนั้นเรากู้มาสิบล้านก็โอนให้บริษัทไปสิบล้านเลยนะครับนี่คือเงื่อนไขที่หนึ่งก็คือว่าทำมติที่ประชุมก่อนมอบหมายให้นายจอมเนี่ยกู้เงินแทนบริษัทหลังจากนั้นพอได้เงินมานะครับก็เอาเงินไปให้บริษัททั้งหมดนะครับเมื่อบริษัทต้องจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยให้กับธนาคารเนี่ย ซึ่งต้องจ่ายผ่านนายจอมนะครับต้องตีเช็คให้นายจอมก่อนแล้วนายจอมค่อยจ่ายให้กับธนาคารเนี่ยนะครับกรณีแบบนี้เนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นรายได้ของกรรมการหรือนายจอม และก็ไม่ต้องหักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดพิสดารพอสมควรนะครับปกติแล้วเนี่ย กรณีแบบนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่สรรพากรโดยมากนะครับ อาจจะใช้ดุลพินิจว่าถือเป็นรายได้ของกรรมการ นะครับและต้องหักหน้าที่จ่ายไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่กรณีนี้เนี่ย เราต้องไปอ้างอิงคู่มือการจัดทำบัญชีของกรมสรรพากรนะครับก็บอกว่า กรณีนี้เนี่ยยกเว้นให้กรณีเดียวที่นะครับเนื้อหาสำคัญกว่ารูปแบบปกติแล้วเนี่ยทางบัญชีเราเนี่ยเราจะใช้คำว่าเนื้อหาสำคัญกว่ารูปแบบส่วนทางสรรพากรเนี่ยหรือทางข้อกฎหมายเนี่ยเขาให้ดูรูปแบบสำคัญกว่าเนื้อหาฉะนั้นถ้าเอารูปแบบสำคัญกว่าเนื้อหาเนี่ยเมื่อนายจอมกู้เนี่ยและจ่ายคืนให้นายจอมเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นรายได้นายจอมและต้องหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ยกเว้นเฉพาะกรณีนี้นะครับอย่าไปใช้กับกรณีอื่นนะครับกรณีนี้เนี่ยสรรพากรยอมนะครับที่จะให้เนื้อหาสำคัญกว่ารูปแบบก็คือว่า กรรมการเป็นแค่ ตัวแทนนะครับระหว่างธนาคารกับบริษัทโดยตรงฉะนั้นเมื่อบริษัทจ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารโดยผ่านนายจอมหรือกรรมการเนี่ยแล้วก็จ่ายเงินต้นผ่านนายจอมหรือกรรมการเนี่ยนะครับก็ไม่ถือเป็นเงินได้ของนายจอมและไม่ต้องหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราจะต้องมีเอกสารนะครับรายงานการประชุมเนี่ยไว้ตั้งแต่ต้นทางก่อนว่าได้มอบหมายให้นายจอมทำหรือกรรมการทำตั้งแต่ต้น หากคุณไม่มีมติกรรมการหรือมติบริษัทเป็นหลักฐานไว้เนี่ย คุณก็จะต้องเสียประโยชน์แล้วนะครับหนึ่งก็คือต้องไปเป็นเงินได้ของกรรมการสองเวลาจ่ายดอกเบี้ยคุณต้องหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ไม่ควรต้องถูกหักนะครับนี่ก็คือคำถามที่ว่าถ้ากรรมการกู้เงินมาใช้ในบริษัทแทนบริษัทเนี่ย นะครับจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับก็สามารถจะตอบคำถามคุณแอนได้นะครับสำหรับคำถามนี้นะครับเราลองมาดูคำถามอื่นๆกันบ้างนะครับวันนี้มี
จะแก้ไขปัญหาอย่างไร
มีคำถามอะไรบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ
อย่างไรนะครับ ก็สามารถจะตอบคำถามคุณแอนได้นะครับ
เดี๋ยวครับ วันนี้ยังไม่ได้ทักทายกันเลยนะครับ วันนี้ก็ทักทายคุณ สวัสดีนิยมนะครับสวัสดีคุณพิมลนะครับสวัสดี คุณสำราญนะครับสวัสดีคุณเหมียวด้วยนะครับสวัสดีคุณรัชดาวันนะครับสวัสดีคุณตุ๊กสวัสดีคุณฝนนะครับสวัสดีคุณอึ่งด้วยนะครับไม่เจอกันเลยนะครับคุณอึ่ง นะครับวันนี้ไม่ทราบว่านะครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมกันไหมนะครับสำหรับการถามสดนะครับผมตกคำถามใครไปบ้างหรือเปล่านะ สวัสดีคุณเกษราพรด้วยนะครับ คุณ สำราญนะครับใช่ไหมครับ ถามว่าการแก้ไขปัญหากรณีกรรมการให้กู้ยืมเงินโดยให้จัดทำรายงานการประชุมมอบหมายให้บริษัท กู้เงินแทนบริษัทไม่ต้องถือเป็นเงินได้กรรมการไม่ต้องหักหน้าที่จ่ายอ้างอิงคู่มือสรรพากรรูปแบบสำคัญกว่าเนื้อหายกเว้นกรณีกรรมการ กู้ยืมเงินแทนกรรมการเท่านั้น ยกเว้น กรณีกรรมการ กู้ยืมเงินแทนกรรมการคือไงครับ ไม่ค่อยเข้าใจครับ คุณสำราญนะ อ้างอิงคู่มือสรรพากรรูปแบบสำคัญกว่าเนื้อหายกเว้นกรณีกรรมการกู้ยืมเงินแทนกรรมการคือยังไงนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจคำถาม สวัสดีคุณวิภารัตน์ครับ อ๋อ พิมพ์ให้ใช่ไหมครับสวัสดีคุณดาวรุ่งนะครับ สวัสดีคุณต้อยติ่งสวัสดีนิยมนะครับ คุณอิสรพรพุทธซ้อนบอกกรณีที่ต้องโอนจ่ายเงินให้พนักงานอยู่ต่างประเทศหักภาษีแบบใดคะ ก็ต้องดูว่า พนักงานที่ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะครับเขามีเงินได้ นะครับที่ทำงานให้กับต่างประเทศหรือเปล่านะครับถ้าเขาอยู่ที่ต่างประเทศก็ต้องไปดูหลักแหล่งนะครับเงินได้และหลักถิ่นที่อยู่นะครับถ้าเขาทำงานที่ต่างประเทศแล้วไม่ได้เข้าเมืองไทยเลยนะครับก็แสดงว่าไม่ต้องหักหน้าที่จ่าย นะครับเว้นแต่ว่าเขาอยู่ในเมืองไทยเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันและนำเงินได้นั้นเข้าไทยคุณก็หัก นะครับตามอัตราปกติเนี่ยเหมือนกินเงินเดือนในประเทศไทยนะครับ คุณสำราญบอกว่าเข้าใจถูกไหม คะ ยกเว้นอ๋อยกเว้นกรณีกรรมการกู้ยืมเงิน แทนกรรมการ มันกรรมการกู้ยืมเงินเองเนี่ยไม่ได้รับยกเว้นนะครับคุณต้องมีมติมอบหมาย จากบริษัทนะครับถึงจะได้รับยกเว้น นะครับกรรมการไปยืมเงินกันเองอันนี้ก็แล้วบริษัทจ่ายอันนี้ก็ยังถือเป็นเงินได้นะครับแล้วก็เป็นรายจ่าย ต้องหักหน้าที่จ่ายนะครับ สวัสดีคุณภัทรพรเตปินครับ สวัสดีคุณไพศาลด้วยนะครับ ไพศาลหรือไพศาล นะครับ อ๋อคุณสำราญบอกว่าพยายามทำความเข้าใจค่ะนะครับก็ลองดูนะครับมีมติมติของบริษัทมอบหมายให้กรรมการเนี่ยเราก็จะ ปลอดภัยในเรื่องของการที่จะต้องรับรู้เป็นรายได้ของกรรมการและก็ต้องหักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมจะทำ สไลด์ให้อีกทีนะครับวางไว้ในเพจจอมโวนะครับ สวัสดีคุณแคทนะครับสวัสดีคุณบุตรนะครับ สวัสดีคุณต้อยติ่งด้วยนะครับ น่าจะหมดคำถามนะครับวันนี้วันนี้ก็คงจะมาไลฟ์กันแบบรวดเร็วนะครับแก้ไขกันปัญหาไปก่อนที่มีคำถามแล้วผมดูว่าเป็นประเด็นน่าสนใจแล้วก็มีคนที่ทำผิดพลาดกันเยอะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสมาชิกแฟนเพจอาจารย์จอมนะครับหรือว่าจอมโวนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับแล้วเดี๋ยว อาทิตย์หน้าพบกันใหม่นะครับสองทุ่มครึ่งอยากจะให้ไลฟ์ในเรื่องอะไรนะครับคุยเรื่องอะไรแก้ปัญหาภาษีกันแบบไหนบัญชียังไงนะครับฝาก คำถามไว้นะครับในเพจได้นะครับเดี๋ยวแอดมินผมก็จะส่งคำถามเหล่านี้ขึ้นมานะครับแล้วผมก็จะเลือกนะครับเอามาไลฟ์สดให้พวกเราฟังนะครับ คุณชานิดนะครับ บอกว่าถ้ากรรมการมีกิจการและกู้ส่วนบุคคลด้วยจะ ได้รับยกเว้นไหมคะ ถ้ากู้ส่วนบุคคลผมว่าควรแยกวงเงินให้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวมันจะมีการตีความนะครับแล้วมานั่งแก้ปัญหาเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันจะกลายเป็นก้อนเดียวกันนะครับให้อยากให้แบงค์เนี่ยแยกวงเงินให้นะครับแยกวงเงินให้มันก็จะได้ชัดเจนนะครับอะไรที่เราจะต้องทำเพื่อพิสูจน์ต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยผมอยากทำให้มันชัดเจนให้มันเคลียร์นะครับถ้าคุณทำอะไรที่เจ้าหน้าที่มีอำนาจที่จะใช้ดุลพินิจเนี่ยวันที่เหนื่อยก็คือคุณนั่นแหละที่จะต้องเหนื่อย นะครับ คุณวรัญญาสวัสดีครับ พิมพ์ผิดยกเว้นกรรมการกู้ยืมเงินแทนบริษัทเคสนี้ไม่ต้องถือเป็นเงินได้กรรมการถูกต้องครับนะครับลองกลับฟังไลฟ์อีกทีนึงนะครับสวัสดีคุณต้อยติ่งคุณณัฐพรนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมาไลฟ์กันที่ร้านไหตี้เหล่านะครับอของเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นเจ็ดนะครับพอดีผม มาประชุมนะครับแล้วก็นอกสถานที่ก็เลยอาจจะเสียงภาพอะไรพวกนี้นะครับอาจจะไม่ชัดเจนนะครับแต่เราก็ยังอยากเจอกันอยู่ทุกวันอาทิตย์นะครับตามเวลานัดหมายฉะนั้น อาทิตย์หน้านะครับอยากให้ไลฟ์เรื่องอะไรนะครับเรื่องเงินปันผลทุกขั้นตอนอันนี้เดี๋ยวคราวหน้าจะพูดให้นะครับเรื่องเงินปันผลนี่ก็เป็นเรื่องอยู่ในสิบความเสี่ยงเหมือนกันตอนนี้สรรพากรเองก็กำลังนะครับไม่ใช่กำลังนะครับมีนโยบายที่ชัดเจนว่าทุกบริษัทที่มีกำไรจะต้องจ่ายปันผลนะครับไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถ้าใครมีเพื่อนๆอยู่ในกรมสรรพากรอยู่ในทีมตรวจสอบสอบถามได้เลยนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นนโยบายที่ชัดเจน นะครับ สวัสดีบีด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เฝ้าฟังและก็ติดตามนะครับแล้วก็พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ